ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ชอบความเรียบง่ายแบบคลาสสิกแต่มีความทันสมัยในรายละเอียด Honda CD หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้อาจดูธรรมดาในสายตาคนทั่วไป แต่สำหรับสายขี่ตัวจริงนี่คือรถที่สื่อถึงแก่นแท้ขององค์การขับขี่อย่างแท้จริง Honda นำแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมตลอดกาลกลับมาอีกครั้ง และอัปเกรดมันให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ โดยไม่ทิ้งกลิ่นอายของต้นฉบับที่หลายคนหลงรัก สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ รูปลักษณ์ภายนอกไม่มีความหวือหวา แต่มีความลงตัวในทุกมุมมองเส้นสายตัวถังที่สะอาดตาชิ้นส่วนโครเมียม ทรงคลาสสิกและไฟหน้าทรงกลมแบบเลดช่วยให้รถดูร่วมสมัยโดยไม่เสียความดั้งเดิม ถังน้ำมันทรงเดิมยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ที่แฟนๆของ ซี ดี จะต้องยิ้มเมื่อได้เห็น เครื่องยนต์ของรุ่นนี้เป็นแบบสูบเดียว ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศจุดเด่นคือความประหยัดน้ำมันความนุ่มนวลและความทนทานแม้ว่าอัตราเร่งจะไม่หวือหวาแต่มันก็ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง เกียร์ ห้า สปีดที่ให้มานั้นตอบสนองได้ดีโดยเฉพาะในรอบต้นเหมาะกับการขี่ในเมืองหรือการเดินทางระยะสั้น เครื่องยนต์ให้เสียงที่นุ่มนวล ไม่กระโชกโฮกฮากแต่ให้ความรู้สึกมั่นใจในทุกจังหวะ ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ทำได้ดีมากสามารถวิ่งได้มากกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มองหารถที่ประหยัดและใช้งานระยะยาว นอกจากนี้ยังมีโหมด Eco ที่ช่วยเพิ่มความประหยัดเข้าไปอีก โดยไม่ลดทอนสมรรถนะที่จำเป็น ช่วงล่างก็เป็นอีกจุดเด่นโช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คคู่หลังที่เซตมาได้อย่างลงตัว ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง รวมถึงรองรับพื้นผิวถนนที่ไม่เรียบได้ดีเกินคาด นี่อาจไม่ใช่ช่วงล่างระดับพรีเมียม แต่ในระดับราคานี้ถือว่าทำได้เกินมาตรฐาน ท่านั่งขี่ของ CD หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำมาเพื่อความสบายในการใช้งานจริง เบาะนั่งหนานุ่มความสูงของเบาะเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ทำให้ขี่ง่ายทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แฮนด์กว้างช่วยให้ควบคุมรถได้ง่าย และน้ำหนักตัวรถที่ไม่มากนักก็ยิ่งเพิ่มความคล่องตัวให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าก็ขี่ได้สบายๆ ทางด้านเทคโนโลยี Honda ไม่ได้ใส่ลูกเล่นมากเกินไปแต่ให้มาเท่าที่จำเป็นหน้าปัดแบบกึ่งดิจิทัลที่มีทั้งมาตรวัดความเร็วแบบเข็ม พร้อมจอแสดงผลเล็กๆที่บอกระดับน้ำมันระยะทางและตำแหน่งเกียร์ระบบ Idle Stop ช่วยประหยัดน้ำมันเวลาจอดติดไฟแดง และยังสามารถเชื่อมต่อกับแอป Honda Ride เพื่อตรวจสอบสถานะรถและนัดหมายเข้าศูนย์บริการได้อีกด้วย ระบบความปลอดภัยก็พัฒนาขึ้นโดยติดตั้งระบบเบรกคอมบิ ซี บี เอส เป็นอุปกรณ์มาตรฐานและสามารถเลือกติดตั้ง เอ บี เอส ล้อหน้าได้ในบางรุ่นย่อยแม้จะไม่ได้ใช้ระบบความปลอดภัยขั้นสูง แต่ก็เพียงพอสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน และให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์ สิ่งที่ทำให้ CD หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แตกต่างจากคู่แข่งคือราคาที่เข้าถึงได้ง่าย และค่าบำรุงรักษาที่ต่ำมากศูนย์บริการของ Honda มีอยู่ทั่วประเทศอะไหล่ก็หาง่าย และเครื่องยนต์รุ่นนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน บำรุงรักษาง่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะพื้นฐานก็พร้อมลุยไปได้อีกนาน สุดท้ายแล้ว CD หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก อาจจะไม่ใช่รถที่ทำให้คุณตื่นเต้นทุกครั้งที่บิดคันเร่ง แต่มันคือรถที่คุณจะไว้ใจได้ทุกครั้งที่ต้องการเดินทาง มันเรียบง่ายซื่อสัตย์และเต็มไปด้วยเสน่ห์ในแบบของมันเอง ใครที่กำลังมองหารถคู่ใจที่จะอยู่ด้วยกันไปนานๆ ไม่ควรมองข้ามรุ่นนี้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม Gearhead Insight ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดเห็นยังไงกับ CD หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ